สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยค่ะ อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกันเลยดีกว่านะคะว่าในเดือนมิถุนายนคนโสด ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบ สี่ไม้เท้า สิบดาบ เรามองว่าสถานการณ์ของคนโสดเนี่ยดูเหมือนกับว่าคุณเหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คุณเหนื่อยกับทุกๆเรื่องจนไม่อยากที่จะมีภาระหน้าที่ไม่อยากที่จะแบกรับแล้ว ในตอนนี้เนี่ยตัวคุณเองเนี่ย เอ่ออาจจะรู้สึกว่าคุณอยากพักผ่อน ไม่ได้อยากเปิดรับใครเข้ามาวุ่นวาย แต่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากมีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้นมากกว่านะคะ ในเรื่องความรักเนี่ย ถ้าถามว่าจะมีคนเข้ามาไหม จริงๆแล้วชีวิตคุณมีคนวนเวียนเข้ามาในชีวิตตลอดเวลาแหละ แต่ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเนี่ยจะมีนิสัยแบบเด็กๆ ทำตัวแบบเด็กๆ ทำให้คุยกันได้แบบครึ่งๆกลางๆเท่านั้น ในช่วงเดือนมิถุนายนก็เหมือนกัน ก็จะมีคนเข้ามาให้เลือกแหละ ซึ่งจริงๆเราก็อาจจะเป็นคนที่เคยคุยเคยผ่านเข้ามาแล้ว แต่ว่าไม่สามารถไปต่อกันได้เนี่ย ก็จะกลับมาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็ส่วนคนที่โสดมานานมากๆเนี่ย ที่ผ่านมาดูเหมือนการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยมันเป็นเหมือนการใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น การทำเพื่อคนอื่น ในช่วงเดือนมิถุนายนอาจจะเป็นช่วงเดือนของการที่ได้พักผ่อน ได้รีแลกซ์ ได้พักสมองพักกายพักใจมากกว่าค่ะ คนโสดอาจจะยังไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องสละโสดในเร็วๆนี้ แต่ก็ยังมีคนเข้ามา แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีนิสัยแบบเด็กๆ หรือว่ามีความคิดแบบเด็กๆ อะไรบางอย่างที่คุยกันแล้วรู้สึกว่า เอ้ย เขางี่เง่าจังเลย ก็เรียกง่ายๆว่ามีคนเข้ามาให้เลือก แต่จะเลือกหรือไม่นั้นอยู่ที่ตัวเรานะคะ เอาละค่ะ เรามาดูต่อให้กับคนที่มีคนคุยนะคะ ชาวราศีกรกฎที่มีคนคุยไหนดูซิว่าความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง คนที่มีคนคุย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Pentacles ขอไพ่ขยาย Five of Pentacles เนี่ยค่ะ อุปสรรคเยอะมากเลย แต่อุปสรรคที่ใหญ่หลวงที่สุดเลยก็คือ เขาไม่ค่อย take action กับคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎคนที่มีคนคุยนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณต้องอยู่กับการรอให้เขาตอบอะค่ะ รอให้เขาว่างเขาถึงจะมาคุย รอให้เขาไม่ยุ่งกับเรื่องอื่นเนี่ย เขาถึงจะทักกลับมาหาคุณ แล้วอุปสรรคนี่เยอะมากเลย เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยไพ่ Temperance คือเขาเป็นคนที่คุยตามอารมณ์อะ ก็คืออยากคุยก็คุย ไม่อยากคุยเขาก็จะเงียบไป แล้วดูเหมือนการใช้ชีวิตของเขาอะ เขาค่อนข้างติด ติดการใช้ชีวิตโสดมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเวลาที่มีคนคุยเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงขนาดนั้น การที่จะคุยกับคุณเนี่ย เขาก็เลยไม่ค่อยสนใจมากนัก แต่ก็ยังคุยอยู่ แต่ว่าเป็นการคุยๆแบบคุยๆหายๆ คุยๆหยุดๆอะค่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายน ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่มีคนคุยเนี่ย คุณก็อาจจะเริ่มเซ็งๆ เบื่อๆ กับนิสัยของเขาเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ความรู้สึกที่เคยรู้สึกว่า โอ๊ย แฮปปี้ที่ได้คุยกับเขาเนี่ย มันก็จะเริ่มกลายเป็นความเซ็ง กลายเป็นความหน่ายเกิดขึ้นค่ะ คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ คนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The High Priestess ขอไพ่ขยายไพ่ The High Priestess นิดนึง กับไพ่ The Wheel of Fortune อ่า คนชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ คนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ให้ระวังปัญหาเก่าๆอะค่ะ ปัญหาที่มันเคยเคลียร์กันจบไปแล้ว มันจะกลับมาเป็นปัญหาอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับบุคคล ก็คืออาจจะมีคนเก่าๆของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะ กลับเข้ามายุ่งวุ่นวาย กลับเข้ามายุ่มย่าม ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดูเหมือนระแคะระคายใจ หรือว่าดูเหมือนกับว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เอ่อ รู้สึกไม่ไว้วางใจ เพราะฉะนั้นคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว อาจจะต้องมีความเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจกันให้มากขึ้น แล้วก็มีอะไรเนี่ยก็อย่าปล่อยทิ้งคาราคาซัง ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นปัญหาแบบระยะยาว ส่วน เอ่อ แล้วก็อีกแนวโน้มหนึ่งก็คือมันมีแนวโน้มที่บางทีปัญหาไม่ได้เกิดหรอก แต่มันเกิดจากการที่คุณไปขุดมันขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นปัญหา อันนี้ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ คุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Wands จริงๆแล้วในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย น่าจะมีตัวเลือกแหละ แต่ว่ามันเป็นการที่ว่ามีตัวเลือกแต่ก็ เป็นการเลือกแบบมีสติ ก็เรียกง่ายๆว่าอาจจะเป็นการที่ว่าดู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 กับใครสองคนไปพร้อมๆกัน แต่เป็นการดูแบบมีแผนการนะคะ เพราะว่า ที่ต้องดูสองคนเนี่ย เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาขนาบข้างเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ห้าเหรียญก็คือ คนที่มาก่อนหรือเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตคุณเป็นคนแรกเนี่ย เขาอาจจะไม่ค่อยว่างหรือว่าดูเหมือนตีตัวออกห่าง แล้วเผอิญว่ามันมีคนใหม่เข้ามาทำให้คุณหรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยสถานการณ์อาจจะสลับกันได้นะ อาจจะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เพราะว่ารู้สึกว่าคนที่เคยเข้ามาในชีวิตก่อนเนี่ยไม่ได้รู้สึกกับคุณเท่าเดิม เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีการกักกักกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มีการคุยกันระหว่างคนสองคนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่ว่ามันยังไม่ได้เรียกว่าเป็นรักสามเศร้านะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วมันมันยังไม่ได้โดดเด่นชัดเจนในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะแค่คาดหวังว่าในสองคนนี้ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่สามารถเติมเต็มให้กับคุณได้ แต่เท่าที่ดูแล้วคุณจะไปเจอคนประเภทเดียวกันน่ะที่เขา เอาความสบายใจของตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ดูเหมือนกับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุยกับคนต่างชาติด้วย แล้วมันเป็นการแบบที่แบบว่าคุยคุยแล้วเท คุยคุยแล้วเท อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ หรือถ้าไม่ใช่คนต่างชาติเนี่ย คนคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่ เอ่อมีอารมณ์ศิลปะ ศิลปิน อารมณ์ติด อารมณ์คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่ใน อ่า อยู่ในตัวเองอยู่ประมาณหนึ่งเลย คราวนี้พอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยไพ่หนึ่งถ้วย กับไพ่ The Star อ่ะจริงๆแล้วสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยแสดงว่าคุณเลือกเลือกได้แล้ว แล้วก็น่าจะเป็นการเลือกตัวเลือกใหม่ๆที่เข้ามา ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถคาดหวังได้มากกว่า แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนคุยกันแล้ว บางคนถึงแม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องระยะทาง แต่มันดูคาดหวังได้มากกว่า เพราะว่าไพ่ The Star ขึ้นมาคือการพูดคุยเนี่ยมันดูมันดูมีความเป็นไปได้มากกว่าคนที่คุยกันในตอนแรก หรือว่าคนที่คุยกันคนแรกเนี่ยอาจจะคาดหวังได้ไม่เท่ากับคนนี้ คุณอาจจะเลือกที่จะมาโฟกัสคนนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าตัวชาวราศีกรกฎเองอาจจะเริ่มที่จะตั้งความหวังกับคนใหม่ๆคนนี้มากกว่า ส่องสปอตไลท์หรือว่าโฟกัสจุดสนใจไปที่เขาคนนี้มากกว่าค่ะ ในช่วงนี้ แต่ก็ดูเหมือนกับว่ามันยังเป็นแค่การพูดคุยกันอยู่ แค่ว่าหันมาสนใจกันมากขึ้น คนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ยจะเป็นชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีราศีตุล แล้วก็ชาวธาตุน้ำเป็นหลักนะคะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกของทั้งคู่กันค่ะ ไหนดูซิว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้นนะคะ ความรู้สึกของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดดาบเนี่ยแสดงว่าตัวคุณเองก็ยังไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองหรอกว่าจริงๆรักเขาหรือเปล่า แต่มันเป็นเพียงแค่การที่คุณเองรู้สึกว่าคุณ คุณอยากมีใครสักคนหนึ่งคุย อยากมีใครสักคนหนึ่งไว้พูดคุยได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนทัศนคติหรือว่าแลกเปลี่ยนในเรื่องของความรักซึ่งกันและกัน และอีกอย่างคือไพ่ The Fool คือคุณไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบ เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่คุยส่วนใหญ่จะเจอคนที่เหมือนห้ามนู่นห้ามนี่ซะเป็นส่วนใหญ่ ในตอนเนี้ยคุณก็เลยกำลังคาดหวังกับคนที่คุยอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ ว่าเขาจะไม่ตีกรอบให้กับคุณ แล้วก็เกรงใจคุณ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วคุณยังไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขามากหรอก แค่ตั้งความหวังว่าเขาจะชอบในแบบที่เราเป็นแค่นั้นเลย ตัวคุณเองอาจจะค่อนข้างที่จะติสพอสมควรเลย หรือว่ารักอิสระพอสมควรเลยนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นเนี่ย น่าจะเป็นประเด็นที่ไม่ได้เกิด ไม่ได้เกิดจากคนอื่น แต่เป็นประเด็นที่เกิดจากตัวเองที่บางทีตัวคุณเองไม่มีความมั่นใจมากพอว่าเส้นทางที่เลือกเนี่ย หรือว่าคนที่เลือกเนี่ย มันดีจริงหรือเปล่า หรือว่ามันถูกต้องแน่ไหม มันเหมาะสมกับตัวเองไหม มันน่าจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นมากกว่าค่ะ เท่าที่เปิดขึ้นมา ส่วนตัวเขาคนนั้นนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แปดไม้เท้า เขาก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างมันยังดูสับสน ทุกอย่างมันยังดูคลุมเครือ ตัวเขาเองเนี่ยไพ่ The Moon เขาอาจจะยังรู้สึกว่าเขาอยากที่จะเรียนรู้ เลือกที่จะดูดูคุยคุยให้มันชัดเจนไปก่อน และไพ่ Justice คือจริงๆแล้วเนี่ย ในตอนเนี้ย ตัวเขาเองอ่ะก็เลือกที่จะคุยคุยกับคุณไปก่อน ถ้าหากว่าใช่ เขาก็จะเลือกที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ต่อไปค่ะ ซึ่งในตอนนี้ไพ่ The The Chariot ขึ้นมาคือตัวเขาก็ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว ไม่ได้เลือกที่จะคุยแค่คุณคนเดียว และเขาก็รู้ว่าคุณเองก็ไม่ได้คุยกับเขาแค่คนเดียวเช่นกัน เพราะฉะนั้นในตอนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปวิ่งไล่ตาม เพราะว่ามันยังอยู่ในรูปแบบทดสอบ ในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจ ทดสอบในเรื่องของการดูอย่างเชิงกันอยู่ค่ะ ยังไม่ได้คาดหวังอะไรกันมาก ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้คาดหวังกับคุณมากเช่นกัน และเขาก็ไม่ได้ปิดกั้น ไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องมาหยุดอยู่ที่เขาซะทีเดียว เขายังให้โอกาสตัวเขาเอง แล้วเขาก็ยังให้โอกาสคุณได้เรียนรู้กับความสัมพันธ์นี้ หรือถ้าคุณจะเลือกที่จะเรียนรู้กับคนอื่นๆไปพร้อมกับเขาเนี่ย ก็ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ซีเรียสอะไร คราวนี้เรามาดูบทสรุปความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎกันค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าดาบ ห้าดาบขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าคุณกำลังทะเลาะกับตัวเองค่ะในช่วงเดือนมิถุนายน คุณอาจจะอยู่ในภาวะที่คิดไม่ตก หรือว่ามีเรื่องให้ต้องคิด หรือว่ามีเรื่องให้ต้องอ่ากังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ทิ้งไป หรือสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเดินออกมา ก็คือตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย อาจจะนึกย้อนไปถึงคนเก่าๆที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ให้ความสำคัญเนี่ย คุณอาจจะไปนึกถึงเขาอีกครั้งหนึ่ง หรือว่ากลับไปเสียดายเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากกลับไป หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะเติมเต็มได้นะคะ แต่มันเป็นเพียงอารมณ์ อารมณ์ฟุ้งซ่านของชาวราศีกรกฎมากกว่านะ ถ้าเท่าที่ดูเนี่ยมันคืออารมณ์ฟุ้งซ่าน อารมณ์คิดไม่ตก อารมณ์เครียดไปเอง ทั้งๆที่สิบถ้วยคือชีวิตคุณเนี่ย จริงๆแล้วถ้าไม่นับความฟุ้งซ่านของตัวเองเนี่ย ชีวิตก็ดูมีความสุขดีอะ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยพยายามไล่ตาม พยายาม ค้นหาในสิ่งที่ขาดนั่นก็คือ เอ่อ ความรักหรือว่าความสุขที่คนอื่นมอบให้จนมากเกินไป ในช่วงนี้เนี่ยพอมันไม่ได้ดั่งใจมันก็อาจจะเป็นอะไรที่รู้สึกเสียดายผิดหวังหรือเฟลเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ คราวนี้เรามาดูบทสรุป คำแนะนำให้กับชาวราศีกรกฎกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรกับคุณบ้างนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเลยไพ่นิจนิรันดร์ไม่มีอะไรตลอดไป เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนี่ยพอไพ่ขึ้นมาสองใบแบบนี้ค่ะก็หมายถึงว่า คุณไม่ถ้าหากว่าคุณกำลังคิดว่าทำไมคุณไม่สมหวังในความรักสักทีหรือว่าคุณจะต้องอยู่แบบนี้ตลอดไปไพ่บอกว่าไม่มีอะไรตลอดไปอะค่ะความสุขก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีความสุขตลอดไปความทุกข์ที่มีก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีความทุกข์ตลอดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าให้คุณลองมองโลกในแง่บวกมากขึ้นแล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นเองมันต้องเริ่มต้นจากความคิดบวกก่อนนะคะแล้วก็ไพ่ผจญภัยนั่นหมายถึงไอ้สิ่งที่คุณพยายามตามหาอยู่เนี่ยคุณต้องมานั่งถามตัวเองก่อนนะว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรบางทีคุณอาจจะกำลัง ค้นหาผิดเส้นผิดทาง ต้องการความสุขแบบผิดทิศผิดทางซึ่งจริงๆความสุขที่คุณต้องต้องการเนี่ยมันอาจจะเป็นความสุขที่คุณสร้างขึ้นเองก็ได้เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องไป คิดแบบมีสตินิดนึงว่าจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่คุณค้นหาอยู่เนี่ยคุณสร้างมันได้เองหรือเปล่านะคะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกห้าสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทัก ไลน์ Official แอด ไลน์ Official ทักทายกันเข้ามาสอบถามคิวหรือว่ารายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ